คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผม ประจำนะครับผมวัน ศุกร์นะครับที่ เจ็ดนะครับพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม นะครับแอดก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผม จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคขอหวยคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปจะไปจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุเมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยติตังหุตุหุสวาสายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับผมบารมีปู่ทวดก็ปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินจะของงดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปจุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางให้พี่น้องรับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปสำหรับวันนี้ แอดก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอ เอฟ ซี มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ